ทันทุกประเด็น เห็นทุกความเคลื่อนไหว เข้าใจทุกสถานการณ์ กับทันข่าววุฒิสภา
คือก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าในการจะลงคะแนนเลือกตั้งคราวต่อไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลของการลงคะแนนเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับเดิมเนี่ยนะครับ ฉบับสองร้อยหกสิบเดิมเนี่ย
ค่ะ
ได้กำหนดให้เวลาเลือกตั้งสสเนี่ยก็จะมีสสสองประเภท ก็คือวันสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
กับสสบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
นะครับตอนนี้สสเขตกับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยในรัฐธรรมนูญเดิมเนี่ยนะครับให้ ใช้บัตร ลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยใช้บัตรใบเดียว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็โดยหลักการสำคัญก็คือบอกว่าเพื่อให้คะแนนไม่ตกน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยในส่วนของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย พรรคเล็กก็มีโอกาสได้เข้ามา
ค่ะ
พรรคใหญ่นะครับแทนที่จะได้ จำนวนคะแนน จำนวนผู้ได้รับเลือกตั้ง ที่ควรจะได้รับเลือกอะ แต่ ถูกกระบวนการวิธีการที่กำหนดไว้รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยในเรื่องการนับคะแนน โดยใช้บัตรใบเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดจำนวนสสที่ได้ในแต่ละพรรค มีจำนวน
ค่ะ
กำหนดไว้เรียกว่าสสพึงมีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็คือพรรคใดก็ตามที่ เฉลี่ยคะแนนไปแล้วเนี่ยได้สสเท่าไหร่นะครับก็เอาไปหักจากสส เอาไปคิดจากสสเขตก่อน
ค่ะ
ถ้าได้สสเขตแล้วเนี่ยครับ ยังคงได้สสเหลืออีกเท่าไหร่ถึงจะไปได้สสบัญชีรายชื่อ
อืม
ไปไปมามาบางพรรคเนี่ยนะครับได้สสเขตไปเยอะแยะเลยสสบัญชีรายชื่อกลับไม่ได้เลย
ค่ะ
หรือบางพรรคอาจจะได้น้อยน้อยกว่า ที่ได้คะแนน นะครับก็เลยเกิดความไม่ไม่พอใจเกิดขึ้น มันก็เลยนำไปสู่กระบวนการของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
อืม
ครับก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนน่าติดตามในเรื่องเหล่านี้เพราะว่า
ค่ะ
มันก็เป็น ผลได้เสียของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ว่าในการที่ บรรดา การดำเนินงานในรัฐสภาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจของประชาชนโดยตัวแทน
ค่ะ
ดังนั้นผลประโยชน์ได้เสียอะไรที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าตัวแทนของเราเนี่ย นะจะทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนมากแค่ไหน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องสังเกตดูนะครับว่า
อืม
มีใครที่เป็นนักการเมืองแล้วรักษาผลประโยชน์ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นคนที่ มีหลักการมี วิธีการทำงานเพื่อประโยชน์ประชาชนจริงๆ
ค่ะ
ท่านก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะว่าเป็นเป็นใครอยู่พรรคไหน
อืม
นะและแนวนโยบายที่เขาเสนอที่เขารับปาก ได้มีการทำจริงไหมในการหาเสียงคราวที่แล้ว
ค่ะ
นะประชาชนก็จะได้นำไปตัดสินใจ
อืม
นะแล้วก็ไปดูอีกทีว่าในการเลือกตั้งคราวต่อไปเนี่ย นะจะเลือกใครที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะฮะงั้นเราจะอยู่ดีมีสุขหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่บรรดานักการเมืองเหล่านี้แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าอยากให้พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้บางทีก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจมั่งแต่ถ้าตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเขาเข้าใจเอง
อืม ค่ะ
นะฮะก็อยากให้ตามเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว
<chuckles> ค่ะ
มันเรื่องใกล้ตัวเราทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ